สบายดีท่านผู้ชมที่ฮักแพง เนาะ เอ้า รถคือฝืดแท้วะ สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน ตอนนี้เรากำลังสิเมือบ้านนาโมงพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับเราคือเก่าเนาะ บ่าวฝั่งลาว คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือ มีสนี่เกาะหลัง อยากจะตบใช่ไหมล่ะบางคน เอา พี่น้องจ๋ากำลังสิเมือ อย่างแรกนี่เราต้องไปเติมน้ำมันก่อน
คนถูกเด้ เองเองกับบ่มีจะโค
ลูกชายเจสายแดก จิกหัวลูกชายเจสายแดกไส้
สวัสดีพี่น้อง
มึงเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
มีเตี๋ยวซ้ำลอก เล่นเท่าไหร่ เอาแล้วแหละ ป้อนได้เอาแล้ว คือกล้องผมด้วย
สภาพ อีเฒ่าเรา นี่แต่บ่มาให้ลงทะเบียนเนาะ
เล่
ว่าสิไปทางศรีวิไลว่าสิซื้อน้ำมันมาเลยว่ะ มาใส่รถ
ไปหาสีอะไร
น้ำมันรถก็เบิด
ยับด้วยแม่
ใส่ได้แล้วเครื่องซักผ้านะ ใส่แล้ว เอาเงินมาให้หลานสาวว่าสิว่าเขาเจ้าอั่นอยากให้ซื้อรถถีบว่าซั้น นางพั้นบ่ขี่ว่าซั้น ผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้
นั่งน้องนั่งในรถจักรเนี่ย
อืม
นั่งในรถจักรนะ
ก็เลยว่าเลาว่า เอ้อ ในเมื่อน้องบ่เอาก็แล้วแต่บ่สิจัดการซั้นก็เลยว่าให้น้องทำพันหนึ่ง เหมยพันหนึ่ง พ่อกับแม่ห้าร้อยจบว่ะ สามพัน
ที่สามพันค่ะ
เบี้ยอิหยังน่ะเจ๊
สวัสดีค่ะ
เอาเปิดกล้องบ่อยนะ
หมกมุ่นอยู่แต่ในสวนดอกนาง
สบายดีพี่น้อง
พักปลูก
ที่เราบ่ได้เปิดกล้องเห็นแต่โทรศัพท์มา
ปลูกหมากอันนี้หมากเขียบ
บ่หัวเราเปิดกล้อง
ใช้งานแล้วนี่นะ
อ้าวบ่หัวเราเปิด
บ่เจ๊
ไม่สักแล้ว
<laughs> เมื่อยซักแล้วซะ อ้าวซะว่าไฟบ่ถึง
ต่อไฟเด้สองสายมาแต่เตียงปะลุง
เออ แอล จี ก็ลงไปทางนี้ เบี้ยไม้เพิ่น ต่อไปเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นสวน เอ่อ ผลไม้พี่น้องเอ้ย
ค่ะ ค่ะ
กระจอกกระแจกบอก
อืม
ค่ะ
เป็นเจ้าของธุรกิจ อั่น สวนผลไม้ ก็สิมีเบิดทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นหมากถั่วแระพู้นน่ะ พู้นทางหลังเพิ่นก็ดาย อยากหัวเดะ
ผู้บักค้านางกำลังสิปลูกยังคะ มะขะโดกโดก
อิหยัง
มันเป็นอยู่บ่บ้านเฮาฮะ
กระโดกกระเดะ แนวใดวะ
โด โอ้ยอย่าเซยเลยเด้อค่ะ
จักจักบ่ได้รู้ มันคืออิหยังพี่น้อง บอกตามตรงข้อยบ่ได้รู้อีหลีใด
โอ้ย ลูกละหกสิบบาทไม่ได้ขายนะ หน่อยหนึ่งจะมาปั้น มันจะมันมันมันหวาน
บ่ปลูกแบบนี้บ่อันนี้ มันเน่าบ่นี่หรือแนวใด
ในมัน
ฮะ
ในมัน
เอ้า
หมากมันก็ใหญ่กว่ากระปั้นหน่อยหนึ่งในมันสิใหญ่กว่าหมาก
อืม แต่มาแต่ไส
เพื่อนเอามาให้แต่เวียด แก้วเด้
เจ๊แก้ว อืม เบิ่งเด้อเจ้ หมู่เจ้าสิได้เป็น อั่น เจ้าของธุรกิจสวน อั่น ผลไม้ อีหลีเดะนี่นะ เออ
มันบอกว่าแม่ละปลูกแล้วเด้อนางกา ค่านั่นค่านี่ก็แล้วบ่ได้ปลูก แต่ผลของนางก็ไม่ได้มีอย่างมากมายขี้งัวจ้ะ มันบอกฉันก็ลืมเลยว่ามันเอาทั้งไหนลง
นี่ข้อยคือเห็นอันนี้มันอยู่
ฉันก็เลยเดาเอา
นี่เด้ นี่นี่นี่ มันขึ้นนี่นะงอกมัน
แม่นบอก
อื้อ
เอาทั้งนี้ลงเลย
โอ้ย ในมันว่าซั้น พี่น้องเอ้ย
เคยกินบ่
อาจสิเคยเห็นอยู่แต่บ่เคยกิน
เนาะเคยเห็นคือกันแต่บ่เคย
อาจสิเคยเห็น เดี๋ยวสิไปเสิร์ชเบิ่งในเน็ตใหม่ก่อน
อะโวคาโด อะโวคาโด
อืม นางเริ่มสิ go inter เด้อพี่น้อง น้อยหน่ามักเสียบนางบ่ไหวแล้วนางว่ามันเซย
บ่ บ่รู้ว่ามันสิเป็นหมากหรือบ่บ้านเฮา หรือว่ามันจะอยู่ในเมืองหนาว
อันมันเป็นต้นบ่หรือเป็นเครือ
แม่นเป็นต้น
เอ้า
ส่วนมากเขาจะปลูกอยู่นอกมากกว่า
อากาศหนาว นางก็
นางก็ลองมาเสี่ยงดวงดูสิว่า
พี่น้องเอ้ย นางก็ตอนนี้อากาศกำลังหนาวนางก็เลยสิปลูก <laughs> พอ พอ พออากาศร้อนแล้วมันก็ตายบัดนี้ เออ
ลองดูจ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ
ลองผิดลองถูก อิหยังเพิ่นอันนี้นะ
ถ้ามันผิดมันก็จะเป็นบทเรียนสำหรับเรา
แน่ อิหยังอีกอันนี้นะ หึ
อันนั้นกับแพงคือกันเขาขายมากับสิบพันผู้ใด อืมเวียดเข้ามากิน
หมากยังอีก หมากยังอีกอันนี้
เขาใส่เข่ามันจะเป็นยา ยาต้าน โรคมะเร็ง
มะเร็งในอารมณ์พี่น้อง
แล้วก็ โรคเอดส์
อืมเอดตื้มพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้แล้วมันมานะบอกเราปลูก มึงมาปลูกมึงเอาไปปลูกมันล่ะ
โอ้ยมียาอันต้านโรคเอดส์ระบาดนี่ ซ้ำนางสิเลาะเซิง
<laughs> มียาต้านเนาะ
เออ
มียาต้านในโต
เออ
อาแต่บ่ฮู้มันสิออกบ่มันเน่าเด้เนี่ย
เหมือนที่หนาวนะข่อยปะ
โอ้ยมันยังบ่เน่าโอ้เสียดายได้ไปแก้มันแล้ว
นี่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 สังเกตนี่ มันแตกออกมามันจะเป็นเพียงมันจะเป็นใบขึ้นจังซี่หรอบ่วะ ฮะ
แกดูแล้วนี่
หรือว่าแค่มันจะเป็นยอดขึ้น
ออก
ปกตินะเนาะอันในหมากไม้เฮาน่ะมันสิเป็นใบเนาะสองข้างนี่เนาะ ใบมัน
มันคือแงะออกทางนี้เนาะ
<laughs> กกมันสิบ่หนักใบติหือ สังเกตเบิ่งคักๆพี่น้องจ๋า นี่พี่น้องจัก
แค่ไหนมันก็ยังอันนั้นแหละ
จักจักจักหมากอิหยังแหละอันนี้ก็ได้แต่ว่ามันต้านโรคเอดส์ผู้ใดมักเซิงกะ
<laughs>
เออเลาะเซิงได้เด้อ กะมาขอมาขอยาต้าน
แล้วก็มา มาหานาง แล้วก็แล้วก็มาหานางจ้าโอ้
มา มาขอ มาขอยาต้านน้ำนาง
ย เป็น แม่น อันนี้เรียกยังบ่พอ
อืม
เป็นแม่เลขเรียกยังบ่พอ มาหาหลอกลวงชาวบ้าน นี่มาเป็นแม่หมออันใหญ่
ยายาต้านเอดส์
<laughs> ก็ลองดูแหละจ้านะ ไม่ลองก็ไม่รู้
มันสิออกมาเป็นจั่งใดเนาะลองเบิ่ง
ความผิดพลาดก็เป็นบทเรียนว่ามันเป็นหมากว่าเป็นหมากส่วนมากมันจะอยู่ต่างประเทศมากกว่า นี่นั่น อยู่บ้านเฮาก็เห็นอยู่แถวตลาดเขามาขายอยู่ แต่มันสิแพง เงินหกสิบบาท เกือบแปดสิบแล้ว
เอาเป็นว่าเอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย เนาะไว้พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
โดยสบายดี
นาคมานี่ลูก มาพี่ลูกหล่าคำแพง <laughs> โอ้ยเจ้าคือเป็นตาสร้างแท้ลูกหึ โอ้ย อืม โอ้ยเบิ่งนะคุณ โอ้ย อ้อนบ้านอีเอี้ยงพี่น้องเอ้ย มึงรู้พี่น้องให้แล้วทางเทิงนะญาติถ้าเอามา ทำ ลุงมามาได้มื้อนี้นะ ก็สิบอกจังได้เฮ้ย เอาเงินมาซื้อเอาผักแน่ ใช่มันลงมาอะไรไหม
กินนม
โอ้ยหนาวมึง นมแม่มันก็ลายอยู่
อืม อันนี้นมซื้อมาให้มาสองโตนั่น
นมยัง
นมงัวแดง
นะใช่มาพี่ลุงสิถามนะเมยมาพี่ มาพี่
สิให้อยู่มาให้ทำ
บ่
โอ้เขาเอาเงินมาซื้อเอาแหละมื้อนี้นะ
เป็นหยัง สิขายสักเขาเอาเงินมาซื้อเอา
บ่
เอออันขนมมื้อนั่นนะพ่อว่า ลุงสิเอาขนมให้ทงหนึ่งเอ้ยให้ทงเดียวหนึ่งว่าซั่น เมย
ได้มาหน่อยสองโตได้สัก
เช้าอยู่รถถีบนะ ฮะ
ได้แล้วจ้ะ
มันบอกเอารถถีบ
เอารถยังเสมอ
คุณพี่
เขาสิเอารถมาแลกเอามา เอาอยู่
มาพี่ไหม
เอายังซะรถจักรแลกแล้วสิเอาอยู่
บ่
เอา รถวิโก้แลกเอาอยู่
โอ้ย มันมันใหญ่ก็แต่ว่าแพงมันกว่า
ได้
อืม
อันนี้มันรู้จักดูดอันนั้นมันบ่รู้จักดูด
อ้าวคุณพี่น้องเมยน้องเมยอัน
ตัวนี้เขาจับปากงับงับงับเอา
น้องเมยอัน บ่เอารถถีบว่าซั่น น้องท่ามเอาอยู่รถถีบ
บ่
โอ้ย กูนายลูกไฮโซนี่เด้
ได้ก็สิเอามาเอาไป
อ้าว
เขาหมายถึงว่ายันมาแลกเอามาเขา เขาบ่เอา เอายังมาแลกก็บ่เอา
โอ้ยสิมาลักเอาอยู่ดอก
เอารถวิโก้มาแลกก็บ่เอา
มือไปโรงเรียนนั่นเจ้าสิบ่ไปบ่
อุ้มไปน้ำทำใส่กระเป๋าไปน้ำ
<laughs> แต่แทนน่ะอีทอนได้อัน เลือกไม้เอาตัวนี้แม่บักแทนนะ มันไม้เอาตอนมันมาเกี่ยวข้าวหั่นดิ
ผู้ใดก็บ่มาเอาชุบเอาเอา
มากับห้องบ่มาเอา เขาเลี้ยงเขาเกลือ
เอา ของอันเจ้าว่าคนเอาเบิดแหละ มันก็เลยบ่ได้มาเอาเลยถ่ายรูปมือให้มันเบิ่งมื้อนะโอ้ยอีนาคเฮานี่ว่าซั่น
น่ะน่ะเอาแล้วเขาเอาหรือเปล่า
อ้าวแล้วเงินได้เสียแล้วบัดนี้เขาบ่เอารถแล้วคุณพี่ คุณพี่บอกว่าเออคันน้องบ่เอารถก็คุณน้องจัดการเลยเด้อว่าซั่น มาคุณน้องสิจัดให้
ในตัวนี้เป็นแต่สิบ่รอด
เฮ้ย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 อย่าตี
ฮะ
โอ้ยมาอีแม่กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าห้าม
อย่าหยาดเขาหลาย
มัน
พอ
อย่าห้าม
นมอีหยัง
อย่าห้าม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 อย่าอย่าจับคานไว้
นมงัว
เฮ้ยจับคานไว้นะ
เมยมาเอาเงินพี่มา ไปไว้
บอก
เงินก็บ่เอานะพี่น้องมันคิดว่าเราสิมาซื้อเอามานะ
อยากเอาจากพันเสมอเขาสิให้ห้าพัน เอาอยู่
บ่ได้เป็นบ่ได้ ไม่มา ตัวเดียวนะอีนี่หลังคนเดียวนะ
กันนะนี่ซองโตะแรกตัวหนึ่ง
พ่อมันน้อย
เอานี่นะเขาซื้อได
มันน้อย
เบิ่งแน่เงินนี่
นี่เงินนี่เบิ่งแน่นี่ จะเคยเห็นอยู่นี่
เอามามานะ
ทำท่าอยากเห็นอยู่
โอ้ยบ่
พี่น้องตายแหละ
สิเอาเยอะ
เอ้ย มึงบ่ครบ
เมย
นี่ฮะ
สิเอาเยอะแนว
มา มีหลังคนเดียว
มาเอาเงินนี่ไว้ ป้าเพิ่นฝากมาให้นี่ ไว้ไว้
สิเอามาน่ะ
มันยังปากใจว่าสิเอามาอยู่
ขยัน ขยันตัวเอามาเขา
<laughs> โอ้ยคันข่อยอยากได้นะข่อยสิย้านติบ่ มื้อใดจะไปโรงเรียนนะก็มาอุ้มไปเลยแหละ ถามพ่อกับแม่ว่ามาเฮาไปไส
เอาไปทมไว้
เรียบร้อย ไว้ไว้มาเอาเงินนี่ลุงสิถ่ายรูปส่งมาให้เขาเจ้าเบิ่งนี่
เอาเงินให้มืออื่นก็มาบ่เห็นแล้วบัด
ไว้ไว้
บ่
โอ้ตลกว่ะ
มาตัวไหน
มาเอาเงินเอาเงินเดี๋ยวลุงสิให้ป้าบ่อนได้นี่คันบ่เอานะ
เอามามามากินนมไหมไว้
บ่เอา มีน้อยไปน้ำ นี่อีกตัวหนึ่ง
เอาเฮ้ยเอาเงินให้เขาจับดีๆ
มา
เอาเมย
เอาในเมื่อบ่เอาโลดก็ให้น้องทำพันหนึ่งน้องเมยพันหนึ่งพ่อกับแม่พันหนึ่งจบ
ทำไปโหลด
เคลียร์ให้แค่นี้
ทำอย่าไปโหลด
หืมมันบ่อยากได้มันบอกแล้ว
เบรกได้คือยันเอามา
อืม จับเอาน้องทำ จับเอาเงินน่ะ
เอาเมยคือเอาเอา
นำมาพี่
ใส่ป่าเลย
อ่าขอบใจป้านะแม่ลูก
ขอบใจเด้อป้าที่ฝากเงินมาให้
อืมค่อย
เฮียนอยู่มหนึ่งทั้งลานทั้งก็ขึ้นอยู่มหนึ่งปีนี้แต่ มันก็ไกลอยู่จากนี้ไปบ่แม่น
ไกลไกลไกลครับบ่ขี่อัน
บ่แม่นบ่แม่นสามกิโลหั่นบ่ จากนี้ไปวรรณคำ
อืม อืม
เกือบเกือบพู้นแล้ว
เออ และอันก็ขี่รถจักร
อืมยาย
ก็พ่อหั้งก็ซื้อให้ก็ญาติกันไป ถ้าพ่อขี่ไปเฮ็ดงานก็
ขี่มอเตอร์ไซค์
บ่มีรถขี่ให้ให้แม่ไปส่ง
ขี่ซาเล้ง
ซาเล้งก็ตาย
เดี๋ยวนี้นะ
เออ
พี่ช่วงเมื่อนั้นแล้วมัน
เพราะว่ามันไกลเนาะ แต่ว่านอนอยู่นาแต่ว่าเขาเงียนอยู่พุ่นมันไกล
โอ้ครับมาหน่อยครับมาหน่อยเลย
เอาเป็นว่าใส่น้ำกัน สี่คนสามพันจบ
เอ้ยอย่าครับ
ขอบคุณพี่หลายๆเด้อครับเด้อที่
เดี๋ยวมันครบมาหน่อยนะ
อืม ขออยู่ดีมีแรงเด้อว่าซั่น
เดี๋ยวมันครบมาหน่อยนะ
<laughs> ขอบคุณแทนร้านนะแม่ อันนี้ก็ได้นั่งสมเกอร์อยู่ โอ๊ย
ขอบคุณพี่เพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นเอ็นดูหลานเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
อย่าเจ็บอย่าจนครับพี่ ขอบคุณหลายๆ ตอนแรกว่าถ้าน้องมันสิเอาอันโหลดแล้วเราว่าเราสิพาไปซื้อว่านะ ในเมื่อพี่ความตั้งใจของพี่ว่า เออ น้องมันบ่เอาโลดแล้วก็
คือ
เออ แล้วแต่บอสสิจัดการว่าซั่น
เข้าใจอยู่คือซุมื้อนี่บ่มีไผขี่รถถีบขี่รถจักรยานคือมันไกลแล้วก็
บ่บ่เข้าใจ
ก็ต้อง เออ มันคือบ่แม่นอันสมัยเราอะนะ
<laughs> เฮ้ย กูบ่เข้าใจ เพราะว่าอยู่บ้านกูน่ะเด็กน้อยมันได้รถคนละคันบ่เห็นว่ารถถีบน่ะ
เอา
มันใกล้แล้วบัดนี้นะเขาก็ยังอั่น
ไกล อันนี้พูนไปพูน
เฮ้ยใกล้ก็บ่ใกล้เดะเฮ้ย อั่น เขา เขาฮิตกันเด็กน้อยเขายังฮิตกันอยู่ขี่รถถีบนะ อันนี้มันไกลอันนี้นะ มันเลยบ่ได้ขี่
แล้วก็บ่มีไผขี่เป็นหมู่บ่มี
เออ บ่มีไผขี่เป็นหมู่อีหลี
อืม
อันนั้นน่ะทางบ้านเราน่ะมันยังขี่เป็นหมู่กันอยู่ มานี่ หาดหมาข้อย โอ๊ย มันอยากเมือนำข้อยอยู่เนี่ย โอ๊ย
แม่นให้ห้องแล้วก็ไปน้ำมันน้ำมัน
อ๋อโอ๊ย
ทำ
โอ๊ย เอิ้นบักติ
ทำ เขาจ่ายเงินแล้วไหนอีเหมยเอาแห้งแล้ว
อืม อืม
ว่าดิ
เอาเมือเด้อ
ว้า
<laughs> มันเตรียมสิให้แล้วได้ดิ เดดมาร์ทมาแน่ เดดมาร์ทมาเร็ว
มันหนาวหรือไปอาบน้ำของมัน
คือเห็นเจกากีแบบๆอยู่ทั้งหมด เห็นยังเนาะ
มืด.